ปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม
ดวงตะวันดวงเดิมเริ่มปีใหม่ มงคลชัย ประชาชน มงคลเฉลิม ให้ความสุขความหวังประดังประเดิม เป็นพรเจิม มงคลทุกคนเทิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ พวกเราทั้ง 7 คนค่ะ ก็มาในชุดที่ดูแปลกตาไปสักหน่อยค่ะ เพราะว่าวันนี้เรามาในชุดผ้าไทยแบบโมเดิร์นฝีมือการออกแบบของนักออกแบบรุ่นใหม่ค่ะ
ใช่แล้วนะครับ เพื่อให้เข้ากับเรื่องราวที่เป็นที่สุดในวันนี้นะครับ วันนี้จะเป็นที่สุดของศิลปะวัฒนธรรมทั้งสากล และความเป็นไทยเลยล่ะครับ
ค่ะ ซึ่งตลอดปี 2557 ที่ผ่านไปนี้นะคะ ก็มีทั้งการจัดงานจัดกิจกรรมงานใหญ่ๆงานเทศกาลดนตรีมากมายเลยละค่ะ
เรียกได้ว่าปีนี้เป็นปีทองเลยล่ะค่ะ
ถือเป็นปีทองปีรุ่งโรจน์ของแวดวงศิลปวัฒนธรรมและปีแห่งความสุขของผู้ที่ชื่นชอบด้านนี้เลยนะคะ เพราะในปี 2557 ที่ผ่านมามีการจัดงานดีๆงานใหญ่ๆที่น่าสนใจมากมายเลยละค่ะ ซึ่งมีทั้งงานระดับโลก งานระดับภูมิภาคเอเชียและอาเซียน รวมถึงงานของไทยในเทศกาลประเพณีต่างๆ อีกเพียบ อย่างเช่นงานสงกรานต์ที่จัดเอาใจคนรุ่นใหม่เป็นพิเศษกลางกรุงเทพหลายๆงาน เทศกาลลอยกระทงที่คึกคักเป็นพิเศษ เพราะนอกจากงานประเพณีในสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆ ทั่วประเทศ และเทศกาลสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทง ในกรุงเทพ พร้อมการประกวดเรือประดับไฟสวยๆแล้ว ก็ยังมีงานใหญ่ The River Festival สายน้ำแห่งวัฒนธรรมใน 6 สถานที่สวยๆ ตลอด 2 ฝั่งโค้งน้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่สะพานพระราม 8 ถึงเอเชียทีคเลยละค่ะ หรืองานเทศกาลด้านวัฒนธรรมอีกหลาย ๆ งาน และยังมีการแสดงทางวัฒนธรรมหลายรูปแบบ ทั้งแบบสากล อย่างมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพ Bangkok International Festival of Dance and Music ครั้งที่ 16 แบบไทยที่เป็นสากลอย่างบัลเล่ต์โอเปร่าพระมหาชนก แนวไทยร่วมสมัยต่างๆ เช่น งานละครซ้อนหนังณโรงมหรสพหลวง การแสดงเฉลิมพระเกียรติในสวนฝันผสานใจภักดิ์แด่อัคราภิรักษ์ศิลปิน รวมถึงการแสดงนาฏศิลป์ชั้นสูงอันทรงคุณค่าของไทยอย่างโขนอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นงานใหญ่สุดอลังการระดับชาติ การแสดงของเหล่านักแสดงมืออาชีพกรมศิลปากร ตลอดจนการแสดงโขนของน้องๆนักเรียน ทั้งต้นตำรับโขนเด็กที่มีมาต่อเนื่องกว่า 30 ปีอย่างโขนเด็กโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร และโขนเด็กของน้องๆโรงเรียนอื่นๆ อีกหลายแห่ง ที่เริ่มให้ความสำคัญในการอนุรักษ์สืบสานศิลปะการแสดงแห่งความเป็นไทยแขนงนี้ค่ะ
ก็มากมายหลากหลายจริง ๆ เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ว่าแต่ว่าไม่มีที่สุดทางด้านวัฒนธรรมบ้างเหรอคะ
มีสิคะ และมีมากกว่าหนึ่งด้วย เพราะมีงานที่ถือเป็นที่สุดหลายงานเลยค่ะ
เราเลยแบ่งเป็น 3 ด้านมาให้ชมกันค่ะ
งานดิฉันว่าเริ่มด้วยที่สุดแห่งงานด้านวัฒนธรรมงานใหญ่ระดับนานาชาติกันก่อนเลยนะคะ
ไปชมกันเลยค่ะ
ที่สุดแห่งงานด้านวัฒนธรรมในปี 2557 ก็ต้องยกให้กับงานใหญ่ระดับโลก อย่างเทศกาลหุ่นโลก World Festival Puppet Art ในชื่อเทศกาลหุ่นโลกกรุงเทพ ซึ่งเป็นงานเทศกาลหุ่นที่เก่าแก่และโด่งดังที่สุดในโลก เดิมจัดขึ้นที่กรุงปราก สาธารณรัฐเช็ก ก่อนจะมีการสัญจรจัดนอกประเทศในไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยการเป็นเจ้าภาพจัดงานของประเทศไทยครั้งนี้ ก็เป็นประเทศที่ 2 ของเอเชีย และเป็นประเทศที่ 3 ในโลก แถมเรายังสร้างสถิติเป็นเทศกาลหุ่นครั้งที่มีประเทศและคณะหุ่นเข้าร่วมมากที่สุดถึง 165 คณะจาก 20 ประเทศทั่วโลกเลยละค่ะ
เป็นงานใหญ่ระดับโลกแล้วก็จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะคะ
รวมถึงประเทศไทยครับก็เป็นประเทศที่ 2 ในเอเชียที่เป็นเจ้าภาพจัดงานในครั้งนี้ด้วยครับ
และเห็นบอกว่ามีหลายงานเลยที่เป็นที่สุด แล้วมีงานอะไรอีกบ้างครับ
ก็เป็นที่สุดแห่งความเป็นไทยค่ะ
งั้นเราไปชมกันเลยค่ะ ที่สุดแห่งความเป็นไทยก็คงเป็นงานใดไปไม่ได้ นอกจากการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปชีพ หรือโขนพระราชทาน ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีตามพระราชเสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ทรงมีพระราชประสงค์ให้อนุรักษ์นาฏกรรมชั้นสูงอย่างโขนนี้ ตลอดจนศิลปะงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องล้วนเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไทย ให้อยู่คู่กับแผ่นดินไทยตลอดไป โดยในปีที่ 7 นี้เป็นการแสดงชุดศึกอินทรชิตตอนนาคบาทซึ่งก็ยังคงยิ่งใหญ่งดงามแห่งศิลปวัฒนธรรมและความเป็นไทยที่สร้างสรรค์ขึ้นอย่างวิจิตรอลังการ มีการใช้เทคนิคสมัยใหม่มาเพิ่มสีสัน ความน่าสนใจน่าติดตาม เพื่อให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้อย่างดี ยังคงรักษาขนบการแสดงโขนราชสำนักอันทรงคุณค่าของไทยไว้อย่างครบถ้วนค่ะ
โอ้โห ก็เรียกได้ว่าครองที่สุดแห่งความเป็นไทยมาหลายปีเลยนะคะเนี่ย
ใช่แล้วนะครับ ทั้งยิ่งใหญ่สง่าวิจิตรงดงามทรงคุณค่าและเปี่ยมด้วยความเป็นไทยจริง ๆ นะครับ
เห็นด้วยเลยแหละค่ะ หางานอื่นมาเทียบไม่ได้จริงๆ กับตำแหน่งที่สุดแห่งความเป็นไทยค่ะ
แต่ถ้าด้านการแสดงสดนะคะในปี 2557 ที่ผ่านไปเนี่ยเราก็ยังมีอีกหนึ่งการแสดงค่ะที่ได้รับเสียงตอบรับแล้วก็กระแสชื่นชมเนี่ยอย่างดีมากๆเลยด้วย
พูดอย่างนี้หลาย ๆ คนก็คงจะเดาได้แล้วล่ะค่ะ งานที่หลาย ๆ คนคงอยากจะชม งั้นไปชมกันเลยค่ะ กับที่สุดแห่งการแสดงค่ะ
ที่สุดแห่งการแสดงของปี 2557 ก็ขอยกให้กับการแสดงสุดตระการตาพระมหาชนก The Phenomenal Light Show ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสมหามงคล ทรงเจริญพระชนมพรรษา 87 พรรษา พร้อมเทิดพระเกียรติ เผยแพร่พระปรีชาสามารถด้านการประพันธ์ โดยอัญเชิญพระราชนิพนธ์อันทรงคุณค่าให้ข้อคิด แนวทางปฏิบัติตน ใช้ชีวิตด้วยความเพียร พระมหาชนก มาสร้างสรรค์ถ่ายทอดเป็นการแสดงในรูปแบบละครเพลงผสานสื่อผสม เทคนิคสุดตระการตาที่ลงทุนหลายร้อยล้านบาท ซึ่งก็ได้การตอบรับและเสียงชื่นชมอย่างมาก จนต้องเพิ่มรอบจากเดิม 9 รอบ 9 วัน ในเดือนมหามงคลวันที่ 1-9 ธันวาคม อีก 11 รอบ 11 วัน เป็น 20 รอบ 20 วันตามคำเรียกร้องของประชาชนค่ะ
จากพระไตรปิฎกจากพระเจ้าแผ่นดิน
ทรงพระเจริญ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นการแสดงที่สวยงามยิ่งใหญ่ และเปลี่ยนไปด้วยคุณค่าในทุกๆด้าน โดยเฉพาะด้านเนื้อหาจากบทพระราชนิพนธ์ครับ
และทั้งหมด 5 วันทั้งสัปดาห์ก็เป็นข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงฉบับพิเศษ สรุปข่าวที่สุดบันเทิงไทยปี 2557 ครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะ เวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะ พวกเราทั้ง 7 คนก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ
กลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์นะครับ พร้อมกับสีสันใหม่สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ อะไรที่มันไม่ดีทิ้งไว้กับปีเก่า พอขึ้นปีใหม่ก็รับแต่สิ่งที่ดีๆ เจอคนที่ดี เจองานที่ดีนะครับ มีแต่คนรักคนชอบสำคัญที่สุดนะครับ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ครับ
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์